สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่นิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร เมื่อพูดถึงนิคมอุตสาหกรรมอมตะนคร หลายๆคนก็คงนึกถึงคุณวิกรมกรมดิษฐ์ แต่ในวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับอีกท่านหนึ่ง ซึ่งเป็นผู้บริหาร และก็เป็นบุคคลในครอบครัวเดียวกัน นั่นก็คือคุณวิบูลย์กรมดิษฐ์ค่ะ
โลกใบนี้มันควรจะสีเขียว โลกใบนี้ไม่ใช่สีน้ำตาล ถ้าสีน้ำตาลมันก็เป็นพวกทะเลทรายหมดสิครับ ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเออในฐานะของผู้บริหารอมตะนครมีมุมมองอย่างไรในการรับผิดชอบเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมคะ
สิ่งแวดล้อมนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เราเอาใจใส่ เพราะนิคมของเราเนี่ยเราจะต้องไปเกี่ยวข้องกับชุมชนรอบข้าง ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยชุมชน เปรียบเสมือนกับเป็น center ที่เราจะต้องเข้ามาเลยนะครับ ให้ความสำคัญแล้วก็ให้เข้ามามีส่วนร่วมกับเราด้วย
ที่อมตะนครมีการดำเนินโครงการทางด้านสิ่งแวดล้อมอะค่ะดำเนินมาแล้วกี่ปีคะ แล้วมีโครงการอะไรบ้าง
อันที่หนึ่งเรื่องของอากาศ อากาศเนี่ยควรที่จะต้องได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานก็ไม่ยาก เธอก็ไปดูของกรมโรงงานใช่ไหมครับว่าอ้าวไล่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 มากี่พารามิเตอร์คุณทำตามนั้น ถ้าเกิดใครทำอะไรไม่ได้ปั๊บคุณไปว่า แล้วเราก็ทำได้ด้วยนะนะครับ ผู้บริหารบางท่านรับฟังบอกว่าอย่างเช่นโรงงานอาซาฮีเนี่ยแกปล่อยควันชุยชุยจนกระทั่งพอเราไปนั่งคุยกับเขาปั๊บเขาลงทุนณวันนั้นนะครับหนึ่งดอลลาร์เท่ากับยี่สิบห้าบาทเนี่ยเขาลงทุนหกล้านเหรียญสหรัฐเพื่อที่จะดักควัน อันที่สองเรื่องน้ำน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนไหวและก็เซนซิทีฟผมเนี่ยอยู่ตรง area เนี่ยผมรู้ว่าน้ำเนี่ยมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นน้ำเสียเนี่ยจริงๆแล้วถามว่าผมจะทิ้งหรือไม่ ผมเรียนอย่างนี้นะว่า ตรงนี้ผมมองว่าผมทำธุรกิจ ผมเห็นว่าน้ำเนี่ยมันมีมูลค่า เพราะฉะนั้นน้ำที่คุณใช้ปั๊บแล้วผมเอามา treat พอคุณ treat เสร็จปั๊บผมรีไซเคิลผมเอานำมาใช้ใหม่ เพราะว่าพื้นที่สีเขียวผมเนี่ยถ้าผมต้องใช้น้ำประปารถเนี่ยโอ้โหผมปวดหัวเลยนะ ผมก็เอาน้ำที่ผมรีไซเคิลเนี่ยเอามาทำเอามารดน้ำต้นไม้ และมีอีกอันหนึ่งที่ผมทำอันนั้นนั่นก็คือผมให้นักเรียนนักศึกษาเนี่ยเข้ามาดูงาน
อืม
ทำไมครับเพราะว่าเด็กเนี่ยพอเข้ามาดูปั๊บแล้วเนี่ยเขาจะเกิดไอเดียอะไรพวกนี้และสิ่งเหล่านี้เวลาเด็กพูดปั๊บเนี่ย เราอย่าไปดูถูกความคิดเด็ก อีกอันหนึ่งที่ผมอาจจะถูกอัดหนักหน่อยนะก็คือเรื่องของอะไรจราจรเขาบอกว่า
อืม
มลพิษทางจราจร
อ๋อ
คืออารมณ์เสีย
ค่ะ
ติดนาน
อ๋อ
<laughs> มันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติอันหนึ่งนะ นะครับแต่ว่าถามว่าผมก็ติดต่อกับทางภาคหน่วยงานรัฐนะครับว่าเออเรามาช่วยกันทำตรงนั้นทำตรงนี้ดีไหม นะครับบางครั้งบางคราเนี่ย เราก็บอกว่าเอาไม่เป็นไรผม เอ่อเหมือนกับบอกว่าอะไรนะเกาะกะที่เราเห็นอยู่เรื่อยๆเกาะกลางนี้ดูแลโดยใคร
อืม อ๋อค่ะ
ถามว่า เอกชนเนี่ยก็เข้ามามีส่วนช่วยใช่ไหมเหมือนกันครับผมว่าอ่าตรงนี้ผมทำให้นะ
ค่ะ อืม
เพื่ออะไร เพื่อความสะดวก
ค่ะ
ของหน่วยงานเอกชนของผมเองแต่ขณะเดียวกันภาครัฐก็เอ้ยคุณไม่คุณได้รับประโยชน์ด้วย
ค่ะ ได้ประโยชน์
วันนี้ผมบอกว่าหนึ่งคนปลูกก็ได้ ลดไปได้หนึ่งคนลดคาร์บอนไปได้เท่าไหร่
ค่ะ
เราเริ่มอย่างนี้ก่อนครับหนึ่งในนิคม นะครับสองรอบๆข้าง
ค่ะอืม
นะครับแล้วเราก็ดึงมวลชน
ชนเข้ามา
นะครับเข้ามา
ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ
คุณมีส่วนร่วม
ค่ะ
ปลูกตอนแรกก็โง่ๆเซ่อๆ
ค่ะ
ไม่รู้หรอกครับว่าเออต้นไม้ เฮ้ยดินต้นไม้อะไรก็ปลูกได้แต่พอเราไปเช็คปั๊บเอาอันนี้มันดินเค็มพอดินเค็มปั๊บคุณปลูกต้นไม้ตามที่คุณอยากจะปลูกเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
คุณต้องปลูกตามอะไรนะ
ตามลักษณะดิน
ตามลักษณะดินตามธรรมชาติเลยนี้ตอนนี้ได้ไอเดียใหม่ว่าต้องใช้พวก native
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับว่า area ตรงนี้เขาต้นไม้อะไรที่เกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นต้นไม้ประเภทนั้นจะเหมาะสมกับสิ่งแวดล้อมแบบนี้ก็ปลูกมันไปดิ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วทราบข่าวมาว่าที่อมตะนครมีการแปรรูปจากขยะให้เป็นไฟฟ้าค่ะอยากทราบว่า โครงการนี้ค่ะอยากให้ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงว่าทำยังไงบ้างคะ
ไปนั่งคุยไปคุยมาก็บอกว่าเอ้ยมันแปลงขยะเป็นไฟฟ้าได้
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเออก็ดีนะถ้าอย่างนั้นครับแต่ขยะเนี่ยมันต้องมาเลือก
อืม
มาเลือกนะครับต้องเลือกขยะก่อนเป็นอย่างไรอย่างไรปั๊บแล้วจากนั้นก็แปลงขยะเนี่ยให้เป็น กระแสไฟฟ้ากระแสไฟฟ้านั้นเขาขายให้กับใครเขาขายให้กับ เอ่อ พี อี เอ
อืมการ
ก็คือการไฟฟ้าภูมิภาค
ค่ะ
ภูมิภาค
ค่ะ
เกือบจะเป็น zero waste
ค่ะ
เกือบนะเพราะว่าที่สุดแล้วมันยังต้องเกิดไอ้พวก
ค่ะ
ash
ใช่ค่ะ
อีกนิดนึงอ่ะไอ้ตัว ash ตัวเนี้ยก็เอาเขาบอกว่าสามารถเอาไปทำอะไรได้เขาบอกว่า
เป็นวัสดุปู
เป็น landfill
ค่ะ
หรืออะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าจะต้องไม่ toxic
ค่ะใช่
ไม่เป็นพิษ
เอ่อพอดีทราบมาว่าที่อมตะนครมีการนำแนวคิดในเรื่องของ Smart City เข้ามา ไม่ทราบว่าคำว่า Smart City เนี่ยคำจำกัดความของมันนะคะคืออะไรคะ
Smart City เนี่ยทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดใช้ให้น้อยที่สุด ใช้ให้น้อยที่สุดใช่ไหมครับว่าพลังงานตรงนี้เนี่ยให้คุณควรจะใช้ขนาดนั้น ใช่หรือไม่ ใช่ไหมครับตัวอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเนี้ยอย่างเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อ เราใช้ไฟถนนเนี่ยพวกเป็นอะไรนะไอ โซเดียมที่แบบร้อนร้อน ไม่มันไม่ดีนะใช้ไม่เป็นนี่หว่าเฮ้ยเปลี่ยนใหม่ได้ไหม เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี เป็น แอล อี ดี ปั๊บหนึ่ง ลดสภาวะ สภาวะแล้วนะไม่ผลิตความร้อนอันที่หนึ่งอันที่สองดันเซฟพลังงานให้อีก
ค่ะแล้วโครงการทางด้านสิ่งแวดล้อมต่อไปในอนาคตอะค่ะที่อมตะนคร วางแผนไว้วางเป้าหมายไว้เนี่ยคืออะไรคะ
ที่สุดแล้วเนี่ย หนีไม่ออกหรอกครับมันก็คือต้องอะไรนะครับกลับเข้าสู่ของความเป็นธรรมชาติ นะครับเราอย่าคิดว่าเราชนะธรรมชาติเป็นไปไม่ได้ แต่คุณกำลังเปลี่ยนดูว่าคุณเนี่ยจะเข้ากับธรรมชาติอย่างไร มากกว่านั่นก็เลยเกิดคำว่า นิเวศ Ecological Industrial Estate ขึ้นมา ต้องเขียวต้องสีเขียวไม่ใช่ใส่เสื้อผ้าสีเขียวต้องมีต้นไม้น้ำต้องใช้ให้เกิดอรรถประโยชน์ พื้นที่สีเขียวข้างในนี้ประมาณ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งหมด <laughs> อันนี้ว่ากันตามกฎหมายเลยนะ เพราะฉะนั้นพื้นที่สีเขียวค่อนข้างใหญ่นะใหญ่กว่าสวนลุม หลายเท่าที่นี่ สองหมื่น กว่าไร่ครับ
แล้วในฐานะผู้ประกอบการอุตสาหกรรมอะค่ะอยากให้คุณวิบูลย์ ช่วยฝากข้อคิดนะคะหรือว่า คำเชิญชวนนะคะของผู้ประกอบการอุตสาหกรรมด้วยกันนะคะ จะมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้างคะ
ปรัชญา ของเรานั่นก็คือวันนี้ต้องดีกว่าเมื่อวานพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ อะไรอย่างนี้เป็นต้นนี่คือสิ่งที่เราต้องทำนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำอย่างนั้นปั๊บความเป็น ecological industrial estate เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้นี่คือการกลับคืนเข้าสู่ ธรรมชาติ ขณะที่คุณยังมีสติสัมปชัญญะ คิดแบบเยี่ยงวินยูชน คิดแบบคนที่ต้องการอยู่กับธรรมชาติให้เป็นสุข
อืม
คุณต้องรักษาเขาเอาไว้ คุณต้องคืนเขาเอาไว้ คุณต้องทำให้อย่างไร ให้มันเกิด sustainable
อยากทราบว่าแรงบันดาลใจในการดำเนินชีวิตของคุณวิบูลย์นะคะเป็นอย่างไรคะ
ชีวิตเรามันไม่ได้ยาวนะครับ สามหมื่น วันโดยประมาณนะครับ โดยประมาณ สามหมื่น วัน เพราะฉะนั้นจงทำไอ้ สามหมื่น วันของคุณนั้นน่ะ ให้มันมีประโยชน์ ให้มันมีประโยชน์สักหน่อย
ค่ะ
นะครับ ไม่รู้ว่าจะมากจะน้อยไม่รู้ แต่ขอให้มันมีประโยชน์ก็แล้วกัน นี่คือสิ่งที่ผมเตือนตัวผมเองนะครับ